รถปรับนาเพิ่นบ่
เห็นแล้ว
ดอกคูณก็กำลังงามเลยมึงเนาะ
นะฮะ รถดำนาไทยก็ได้เห็นแล้วนะฮะ
แม่นความ
รถเกี่ยวข้าวก็ได้เห็นแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือ
แม่นความอ้ายโบ
รถพรวนดินนะครับ หรือว่ารถปั่นดินนะฮะ
รถพรวนดินหรือว่ารถปั่นดิน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนนะจ๊ะฝั่งลาวฝั่งไทยด้วยพี่น้องแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องน้ำสาวลาวคนอินดี้2นะคะสบายดียามแลงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดียามแลงเนาะมื้อนี้น้ำสิพาคุณแม่มาดู รถปรับนาข้าวที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บอกตรงๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องว่าอยู่ประเทศไทยนี่รถเกี่ยวข้าวสนามก็เคยเห็นมาแล้วเนาะ รถดำนาก็เคยเห็นมาแล้วนะคะ รถอัดฟางก็เคยเห็นมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนและก็คุณแม่และก็รวมทั้งตัวเองด้วยนะคะ มาดูรถปรับนาข้าวค่ะทุกคนหรือว่าปรับดินนะนอกจากพ่อแม่พี่น้อง กะสนามกะสิขอนำคลิปนี้จากช่อง YouTube ไอโบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นมาสิเป็นไดเดี๋ยวเบิ่งซุ่มกันเลยนะคะทุกคน รถปรับนา ข้าวนะคะทุกคน รถ ปรับนา บ่แม่นรถไถเด้อพี่น้องรถปรับนา หน้าตาสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งซุ่มกันเลยเนาะค่ะทุกคนว่าสิ ว้าว
พี่น้องครับมื้อนี้จะได้เห็นรถนะครับ รถก็ถือว่ารถที่ อีหยังล่ะว่าบ่ก็บ่ฮู้หรอกพี่น้องเอ้ยนะเป็นรถที่เพิ่นกำลังปั่นดินอยู่เนาะพี่น้องเนาะปั่นดินอยู่ในทุ่งนา
รถลังให้เสาอะ
ที่เราเห็นก็จะเป็นตอฟางฟางข้าวที่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อืม
ฟางข้าวที่อยู่กลาง ทุ่งนาที่เราเห็นนะครับ
โดยอ้ายได้นกคือหลายแฮงเลยเนาะ
แล้ว ฟางข้าวเนี่ยครับจะกลายเป็นแบบนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้บ่น่าเชื่อนะครับว่ารถเนี่ยปั่นดินนะครับ
รถปั่นดินแม่เอิ้นนะแม่นรถไถนารถนี่มันนกซะมาหลายแท้ ป๊ามีแต่นกหางยางเนาะแม่เนาะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกและเป็นเทื่อแรกของชีวิตบาโบนะที่ได้เห็นนะฮะอาจจะบอกเลยว่านวัตกรรมหรือว่า แนวคิดของคนไทยนะคนไทยคือจะไม่หยุดนะไม่หยุดการพัฒนานี่เลยครับคนไทยไม่หยุดจริงๆแม้แต่เป็นชาวนานะฮะจะมีหัวคิดนะฮะจะมีแนวคิดที่ ประดิษฐ์และสร้างสรรค์ดัดแปลงพี่น้องเอ๋ยนะขนาด
นกซะมาหลายแท้บ่ เขาเจ้าคือบ่เอาไปปิ้งเนี่ย
ต่างประเทศนะฮะเพิ่นยังอยากได้แรงงานนะแรงงานไทยนะเพื่อจะเปิดงาน อยู่ที่ประเทศเพิ่นเนาะที่บาโบเคยเบิ่งคลิปหลายคนเนาะที่เป็นงานอยู่ว่าจะเป็น เกาหลีนะครับหรือว่า ดูไบนะฮะหรือว่าแถวยุโรป
ฮะ อยู่ประเทศไทยได้แม่นี่นะแม่
ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นไป เฮ็ดสวนหรือว่าเฮ็ด
สบายดีเด้ออ้ายโบ
ใส่แรงงานหรือว่าเป็นวิศวะนะฮะหรือว่าเป็นพนักงานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมักจะเลือกคนไทยก่อนนะฮะหรือว่าแรงงานไทยก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่า
รถปั่นดินว่าซั่น
คนไทยอย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมีแนวคิดมีหัวคิดประดิษฐ์นะฮะดัดแปลงนี่เลย
แม่นรถไถนาบ่พี่น้อง โอ้ยนกก็มาหลายแท้
รถนะฮะรถที่เป็น เหมือนจะเป็นรถไถนานะแต่บ่แม่นนะเหมือนรถปั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นมาให้บอกว่าบ่แม่น นกกระยางซะมาหลายแต่พี่น้องสนามสะออนเด้ คันอยู่บ้านก็จะยิงเลยนะยิงไปปีกเลยพี่น้องไปแจวเลย มันหลายเนาะโอ้แต่สะออนอะดิเนี่ย
เสียงรถก็จะดังมากนะท่านผู้ชมครับเสียงรถเข้าในคลิปบ่าวโบ้นะขออนุญาตทุกท่านนะครับรับชม แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับบอกสอนบ่าวโบ้นะเพื่อการเรียนรู้นะฮะเพื่อแนวทางในการ ไปนำใช้ในชีวิตในอนาคตนะครั้บเพื่อมีผู้คนอยู่ทางบ้านบ่าวโบ้นะครับ
โอ สะ ไร่นาก็ใหญ่ๆเนาะ
รับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
นกซะมาหลายแท้
จะได้เป็นแนวทาง
พี่สาวบ่ได้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มากับคุณแม่สองคน
เป็นเหมือนตีนตะขาบพี่น้องเลยนะ
แม่เพิ่นบอกว่าบ่แม่นรถไถนาเป็นรถปรับดิน
ว้าว
คือมันน่าจะง่ายกว่ารถไถนาแม่นบ่ พี่น้อง พี่น้อง
นี่เป็นการดัดแปลงของคนไทยนะท่านผู้ชมครับของคนไทยที่
เออ มัน แต่ว่ามันบ่แม่นรถไถนาได้รถไถนามันสิแบบหนึ่งต้อง
นำรถมาเพื่อจะ
ตีนมันเหยียบไป
อันนี้มันขูดไปเลยอ่ะ
เอามาใช้กับการเกษตรนะครับ
ขูดที่รถยังทางพุ่นก็ได้พุ่นเนี่ยซะมาหลายรถแท้
แม่ที่ร้านเลยเนี่ย
เออ โอ้เพิ่นส่งข้าวกินส่งข้าวเนี่ย
โอ้โห
ส่งข้าวให้คนขับรถนะ ผู้ท่าพุ่นก็รถอีกเนาะพี่น้องโอ้โหมาเยอะแยะ
สุดยอดเลยครับ
โอ้โห
มันไทย
นี่ นี่ มันง่ายกว่ารถไถบ่เพียงเนาะ
น้ำมันเหยียบไป
โถแบบว่ามันเป็นโซ่ล่างอันนี้ก็เอิ้นนะ ละรถอันนี้ก็ตีนโซ่เนาะ
คือสองคือ
อืม
จะตะวันจ้า
คือรถซ่านี่นะ ง่ายได้ไหมขูดไปเลยนะเรียบไปเลยนะ แบบว่าอันนั้น
นี่มันเหยียบตรงนี้แต่
อันนี้นะแสดงว่าเขาเจ้าอ่ะเตรียมสิลงเขาใหม่เตรียมสิบานเนี่ยจะเอารถนี่มันไวกว่าบ่หรือว่าเฮ็ดให้ดอกเฟืองตายไวบ่พี่น้อง
นั่นคือเพื่อน
นกแม่จะเห็นบ่นกเพียงมาหลายแท้เนาะ
นั่งขับด้วยเนาะ
เออมึงแน่ ป้าบ่ได้ย้านคนในนี้เนาะมึงแน่ โอ้โห
นั่นมัน คือไปตาย
ว้าพ่อแม่พี่น้อง ปะโธ่
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องครับนะฮะตอนนี้บาวโบอยู่ทุ่งนานะครับบาวโบสนใจนะฮะบาวโบเป็นคนลาวเนาะพี่น้องเนาะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนลาวนะครับเห็นแบบนี้นะครับ
จ้าคุณนายสบายดีเด้อ
สนใจนะอยากจะบันทึกคลิปไว้นะฝากพี่
โชคดีเนาะ
เอาไปฝากพี่ฝากน้องบาวโบนะครับอยู่ทางบ้านว่านี่ประเทศไทยนะนี่คือชาวนาไทยนะชาวนาไทยจะมี
สบายเกินเนาะชาวนาไทยเนาะแม่เนาะบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้
สิ่งที่เป็นแนวคิดนะสร้างสรรค์นะประดิษฐ์สิ่งที่บอกเลยว่าทุนแรงงานนะเพื่อเพิ่มผลผลิตนะพี่น้องเนาะนี่เลยมาแล้วมาแล้วนะโอ้
ล้างสู่ฟ้านาสิคือชาวนาไทยเนาะเออชาวนาลาวนะ
โห
เสียงดังๆได้แม่
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนะฮะจะเห็นได้ว่าตรงกลางนะฮะ
มันจะเหยียบกับเพื่อนเขา
เออจะเหยียบลงเลยตายไวนะ
อย่างที่บาบอกเกริ่นก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นเหมือน ฟางข้าวนี่ฮะ ฟางข้าวนี่ครับเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยการใส่รถเกี่ยวเขานะฮะหลังจากนั้นเพิ่นจะเหมือนเอารถเหมือนมีตีตะขาบนะฮะเหมือนรถปั่นดินเนาะพี่น้องเนาะ
ฟังเจ้า
นี่
ให้หน้าเพิ่นกับเบิ่งในแคมทางคักกะแท้พี่น้องเอ้ย
เรียกเกี่ยวทางด่วนนี่นะตรงนั้นทางด่วนนี่ล่ะโอ้โหจะมาที่ล่ะ
โอ้ยใจซะมารอแท้บัดนี้
มอเตอร์เวย์นั่นตรงนั้นน่ะ
โอ้
สบายดีเด้ออ้ายเด้อพุ่นน่ะ
โหแมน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 
โอ้ยแม่จะเบิ่งว่าใส่รองเท้านะ
แต่สิ่งที่บาโบเห็นนะบอเจ็บนะ นกนี่นะบอเจ็บนะ บ่ย่านแต่บอเจ็บบ่ย่านคนนะบอเจ็บ
นกก็หลายๆพุ่นน่ะบ่ย้านคนเลยเนาะ
ย่านอะไรคนไทยเพิ่นจะเบิ่งกระรอกจะเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเลี้ยง
นะ
เพิ่นมีความเมตตาเพิ่นบ่เบียดเบียนธรรมชาติจังว่าอยู่
โอ้
ความบ่เบียดเบียนเนี่ย สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็สัมผัสได้แล้วว่าคนใจดี
อ๋อเนาะ ถ้าคนทำลายเนาะถ้าคนแกล้งนะถ้าคนเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ที่บ่ดี
ว้าแตกโคบ
นกจะบ่อยู่นำเลยบ่เจ็บเนาะ
มื้อนี้แม่นกแตกโคบเลย
หรือว่าสัตว์ก็จะบ่อยู่เขาบ่เขา
ว้าดอกคูณก็กำลังงามเลยมึงเด้อ
คือเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่า ทึ่งนะฮะ
โอ
รถ้ดำนาไทยก็ได้เห็นแล้วนะฮะ
แม่นความ
รถเกี่ยวข้าวก็ได้เห็นแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือ
แม่นความอ้ายโบ
รถพรวนดินนะครับหรือว่ารถปั่นดินนะฮะ
รถพรวนดินหรือว่ารถปั่นดิน โอ้นกอะนะบ่ย้านคนอีหลีเนาะเบิ่งแหน่ ปาติโธ แคมหนทางเลยเนาะไร่นาก็ได้
สุดยอดนะสุดยอดแนวคิดของคนไทยนะฮะ
โอ้โฮเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีพี่น้องเอ้ยนะจะไม่มีแบบนี้นะพี่น้องจะมีแต่ไถนาด้วยควายนะครับ
หรือว่า
ใช้ควายไถนา
โอ้โฮเบิ่งแหน่
นี
ทันสมัยขนาดเล่ย ป๊า
เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวนะฮะพี่น้องครับหน้าทองบักใหญ่หน้าทองบักใหญ่
ไร่บักใหญ่ๆคราวเดียวอะ
เพิ่นไถแป๊บเดียวนะครับ
อืม
ว้าว คลิปนี้หวังว่าหลายคนคงได้เห็นนะฮะ และได้รับชมว่า
ต่อเฟืองก็หายไปเลยแหมอันเฮ็ดให้ต่อเฟืองเรียบหั้นน่ะเฮ็ดตัวเฟืองตายน่ะ
รถปั่นดินนะครับเป็นยังไงนะครับ
สงสัยซุมาเฮ็ดอันนี้รถอันนี้แล้วสงสัยเขาเจ้าเอารถมาไถใหม่แล้วนี่
บ่าวเองก็บอกได้ว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไถขาดแล้วนี่เอารถลงเอาเขาลงใหม่บ่จักแบบนี้
นึกว่าเพิ่นใส่รถไถในการไถหน้าทุ่งใหญ่ขนาดนี้
อ้าว บ่แม่นเพิ่นสิเอารถมาไถอีกบ่อ้ายโบ
นี่คือ รถปั่นดินนะฮะบอกก็เลยว่ารถแบบนี้น่าจะเป็นรถที่ดัดแปลงจากแนวคิดของ
โอ้โฮนกแม่นมากะด้อกะเดี้ยแท้
คนไทยนะครับ
ส่ำแมงเม่า
โอ้โหนกพี่น้องเลยนะ
เออ
สิ่งที่มีชีวิตนะฮะ
ป๊า
ไม่กลัวคนนะฮะ
เพิ่นคือม่วนแท้เพิ่นเห็นคนน่ะเนาะ
แต่ถ้าเกิดว่า คนทำลายสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตก็บ่อยากเข้ามาใกล้แน่นอน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนะฮะจะไปอีกธงหน้าธงหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้ จะไปไร่ใหม่แม่นบ่
รวดเร็วเนี่ยฮะ
โอ้โฮ
อย่างที่บ่าวพวกเกริ่นไปก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โฮ
เพิ่มผลผลิตนะฮะลดต้นทุนนะฮะลดแรงงาน
โอ้โฮ
สุดยอดครับสุดยอด
แม่นแล้วอ้ายโบเอ้ยโอ้ได้เห็นส่ำนี้ก็รู้สึกว่าเป็นบุญแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เลย
ความทันสมัยของประเทศไทยเนาะมันจะเฮ็ดไร่นาบ่ลำบากเลยต้องบอกตรงๆเลยไม่ลำบากเลยนะ
อันนี้คือรถปั่นนานะครับ
สบายเลยเนาะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวครับ สวัสดีครับ ไอ้รถคนไทยใช่ไหมฮะ คนไทยทำเอง โอ้ยิ่งเจริญโอ้โห
อาจจะเห็นอยู่ลูกเคยจะขึ้นไปนะแม่
รถปั่นนานะครับนี่เลยครับ
โอ้ยเป็นตาย่านในเครื่องจักรนะ โอ้ ตาย่านแท้นะแคมถนนอีกต่างหากเนาะ โอ้จักร อันนั้นก็ซื้อยังก็อ่านสนับก็อ่านบ่ออกพี่น้องเลยป้าแจ็ค แจ็คนี่เรามีบุญขนาดเลย คุณนะ ได้ขึ้นรถปั่นดินอีกโอ้โหคุณนะ ตาย่านอีหลีพี่น้อง นั่นเด้ เรียบกริบเลยเนาะต่อเพื่อนก็ตายไปเลย โอ้โห มาเลิศแต่บัดนี้ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดพี่น้อง ความทันสมัยของประเทศไทยเนาะค่ะ เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้สนามว่ายาวแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะสนามสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณคลิปสวยๆจากช่อง YouTube ไอโบเนาะจากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามา
และนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เบิ่งคลิปเป็นกำลังใจให้สนามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็สนามสิขอตัวว่าลาไปก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
พี่น้องครับรถ ปั่นนานะครับ อันนี้คือนาที่ปั่นแล้วเสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโอ้โหประมาณนี้เลยนะคะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ
จะเป็นแบบนี้นะฮะ พี่น้องครับพี่น้องครับเป็นเรื่องราวดีๆนะและก็อยู่ที่บาบูนำมาเสนอเนาะพี่น้องเนาะคือเราจะเห็นรถปั่นนาเนี่ยของคนไทยเป็นรถที่ผลิตเองด้วยฝีมือของคนไทยมันสมองของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บอกไว้เลยว่าประเทศไทยนี้สุดยอดพี่น้องเลยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกอาจจะ